สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกับกบอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นมื้อเย็นของกบนะคะ อย่างที่ทุกท่านจะได้เพื่อนๆทุกท่านจะเห็นว่ากบอ่ะส่วนมากกบก็จะเน้นกินอาหารไทยนะคะ ทุกคนส่วนมากเลย คือจนกว่ากบจะกินอาหารไทยจนกว่าว่ากบจะจะอยากเปลี่ยนอาหารแต่สามีของกบอ่ะเป็นคนประเภทที่คนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์กบก็เป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน คือคุณสามีกบจะแปลกก็คือ ขอให้กินข้าวคืออาหารอย่างอื่นที่เป็นอาหารฝรั่งหรืออะไรก็ตาม น่าจะเป็นความคิดของหนูใช่ไหมแต่ว่าสามีกบนะ ถ้ากินอาหารฝรั่งฉันจะต้องมีข้าววันนี้บอกว่าหนูบอกว่าหม้อข้าวสุกหนูบอกว่าที่ร้านหนูอยากกินพิซซ่าสามีบอกว่าแล้ววันนี้มื้อเย็นทำอะไรนั่นหมายความว่าหนูจะต้องทำอาหารเย็นให้คุณสามีด้วยแล้วก็พิซซ่าหนูวันนี้หนูก็เลยเอาพิซซ่ามาให้ทุกคนดูนะพิซซ่านี้กบก็จะกินเป็นประจำนั่นก็คืออะไรคะ โดมิโน่พิซซ่าค่ะทุกคนวันนี้จ่ายไปเท่าไหร่คะคุณอำนาจถาดนี้
สิบสอง
สิบสองเหรียญนะคะวันนี้จริงๆแล้วมันแค่ไม่กี่เหรียญแปดเหรียญหรืออะไรสามีกบ extra ใช่ไหม
เก้าเหรียญ tax ภาษีก็สิบกว่า
อ่า
ชีสก็สองเหรียญก็เป็นสิบสอง
สามีกบรู้ว่ากบชอบชีสนางก็เลย เพิ่มชีสมาทุกคนที่มันอวบๆอุ้ยร้อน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  หนูบอกหนูบอกสามีว่าที่รักหนูหนูกินพิซซ่าที่เมืองไทยอ่ะปิดไปก่อนเดี๋ยวมันจะไม่มันจะไม่นี่มันจะไม่ร้อน แป๊บหนึ่งนะคะคุณอำนาจ หนูขอโทษ หนูบอกสามีว่าที่รัก หนูอยากได้แบบชีสอะชีสเวลาเราไปกินเราไปกินแบบพิซซ่าที่บ้านเราอะทุกคนกบแบบอยากแบบ ใช่เหรอไม่อันนี้มัน pepper
จริงวะ
ไม่ใช่ชีสทุกคน red pepper อันนี้ red pepper same thing อันนี้ก็ red pepper ไหนชีสเธออยู่ไหน
นั่นยังไง
ไหน โอ้
อืม
นี่ที่เราเอามากี่อันน่ะ
ก็ให้เมื่อไหร่ก็ให้
ให้มาสองอันสามอัน
บอ
โอ้ my goodness ที่รักทุกคนหนูฉีกผิดอันนี้ pepper แต่ก็กินได้อยู่ นี่ ทุกคน แกะหมดเลยแล้วกันนะ ทุกคนจ๋า อืมมา มากินกัน <laughs> อันนี้อบกบอาบน้ำแล้วนะมื้อเย็นของกบ อืมอร่อยมาก อืม มีชีสติดปากใช่ไหม <laughs> อืมทุกคนอร่อยมาก พิซซ่าต้องกินร้อนๆเนาะทุกคนเนาะ ขนาดกระดาษยังเป็น ไม่ปกติกบปกติเอ๊ะ ปกติเขาไม่ถามสามีกบนะทุกคนว่า เอาชีสหรือเปล่า แต่ครั้งนี้เขาถามว่าที่รัก
อ๋ออะไรไม่รู้หรอกหรือว่าเอาแนปกิ้นเอาจานก่อนนี่ก็ให้ทั้งด้วย
วันนี้ให้จานให้กระดาษ ให้ชีสให้ผงพริกอู้เผ็ด พริกเผ็ดจริงๆที่รัก อย่ามาเทผิดนะนี่ไงกบไม่ได้อ่าน red pepper อืมเผ็ดมากเลยว่ะ
นาฬิกาแล้ว
อืม
อ๋อเป็น
อร่อยมากทุกคนพิซซ่าไม่ต้องกินร้อนๆกบอ่ะ สิวสิวกลางหน้าผากเลย กบบอกสาวว่าที่เราอย่าไปนั่งกินพิซซ่าที่แบบบ้านเราอ่ะ แบบ แบบบ้านเราอ่ะทุกคนจะรู้ใช่ไหมคะมันมีร้านพิซซ่าที่แบบ ทีนี้กบอ่ะ สามีประมาณว่า มันมีเยอะแยะที่เรา มีเยอะมากเลยเหมือนบ้านเรามีเยอะมาก แต่ใช่ไงมันมีเยอะมากแต่มันไม่ใช่พิซซ่าที่หนูอยากกินแบบเนี้ย ร้านแบบนี้เขาน่าจะแบบ
ไม่ไม่ไม่มีนะไม่มีร้านร้านมันนอกหรอก
อืม น่าจะมีร้านแบบ
มีพิซซ่าอยู่
เป็นร้านเนาะที่รัก
มีพิซซ่าแต่
แต่นั่งกินได้เลยเดี๋ยวโอ้นางเปิดของพิซซ่าโทรศัพท์ตก อร่อยไหมเอาชีสใส่ สามีกบนะ ถ้าขอถ้าเมียชอบปุ๊บไม่แตะเลยนะ นางจะเป็นคนแบบเนี้ยก็ก็ยอมรับว่าเป็นสามีแห่งชาตินะ เดี๋ยวเรามามาเซฮายเพื่อนๆหน่อย มาเซฮายตรงนี้หน่อย ไม่เห็นสวัสดีครับ
ครับผมครับผม อ่าอ่าเปาได้คำ
ไม่ นางนะถ้าอย่าอย่าพูดว่าชอบ อย่าพูดว่า คือพูด คือถ้าถ้าพูดว่าชอบถ้าสั่งเป็นอาหารเนี่ยถ้าเป็นถ้าบอกว่าชอบปุ๊บถ้าถ้าอาหารอยู่ที่บ้านก็จะเขาก็จะเลือกที่จะกินน้อยให้ให้เมียกินเยอะเพราะว่าเมียชอบกับ ซื้อมาแล้วบอกว่าชอบก็จะต้องพาเมียไปอีกไปซื้อมาอีกอะไรแบบเนี้ยอืมนางเป็นแบบนั้น อร่อยทุกคน มาชวนกินพิซซ่าแล้วกัน <laughs> กบแบบ ก็มีบางวันที่แบบประมาณว่า ไม่อยากกินอาหารไทยแต่ไม่ใช่เบื่อนะเพราะว่ามันเบื่อไม่ได้เพราะว่ากบอ่ะ เป็นไทยเพราะว่าที่ที่สามีกบอ่ะ เลิกงานใช่ไหมนางอ่ะจะกินเวลานางไปทำงานนางจะกินแค่ snack ขนมผลไม้แค่นั้นแต่เวลานางกลับมาเนี่ย นางต้องกินข้าวคือกินอาหารอย่างอื่นก็กินได้อยู่ แต่นางไม่ได้กินข้าวทั้งวันแล้วไงคะทุกคนทีนี้ พอเลิกงานมานางก็หิวข้าวแต่กบอ่ะ มันอยู่บ้านนะคะทุกคนอยู่บ้านทั้งวันนางกบก็กินข้าวทั้งวันวันนี้กบกินข้าวขาหมู แล้วกบก็บอกนางเมื่อคืนนี้พอดีเมื่อวานเนี่ยกบทำ ขาหมูคากิพะโล้ทุกคน กบบอกสามีกบหลายครั้งแล้วก็เน้นย้ำให้นางฟังหลายครั้งแต่ไม่รู้ว่านางเข้าใจในสิ่งที่ กบพูดหรือเปล่าหรือว่านางคิดว่ากบพูดโจ๊ก นางบอกว่ากบบอกนางว่าที่รักถ้า ชอบกินอะไรหรือไม่ชอบกินอะไรอ่ะที่รักต้องบอกหนูเพราะว่าหนูไม่รู้ใช่ไหมคะหนูไม่รู้ถ้านี่หนูก็จะทำ เสร็จปุ๊บนางคงไม่ไหวอ่ะ คือนางไม่ใช่นางไม่ไหวแต่นางคงไม่ทำคือนางคงไม่ไหวแหละ นางก็เลยเลือกที่จะบอกเมื่อวานกบทำ กบก็ทำเมนูนี้ประจำประจำเลยเพราะว่ากบชอบคากิอ่ะ คากิตุ๋นนะคะทุกคนเหมือนข้าวขาหมูอะไรแบบเนี้ย กบชอบเป็นเป็นแบบ for แบบ อะไรเขาเรียกอะไร forever เหรอที่รัก อะไรแบบเกี่ยวกับชอบชอบเมนูนี้มาก เสร็จกบก็ทำเป็นประจำแต่เมื่อวานเนี่ยตอนกลางคืนกบก็นางก็เลิกงานมา นางก็ถามว่าวันนี้มีเมนูอะไร ทุกๆวันนางจะถามเมนูอาหารกบตอนเย็นทุกวันวันนี้ที่รักทำอะไร นางหมดชินแล้วแต่หนูยังพูดอยู่เลย
โทรศัพท์
<laughs> วันนี้ที่รักมีเมนูอะไร วันนี้ที่รักมีเมนูอะไรนางจะถามทุกวัน แต่วันไหนที่หนูอ่ะที่หนูบอกนางว่าที่รักวันนี้หนูจะทำส้มตำข้าวเหนียว ไก่อบ ไก่ย่างบาบาบาข้าวหมูย่างลาบน้ำตกซุปหน่อไม้อะไรก็ตามที่มันเป็นอาหารอีสาน นางก็อยากจะกลับบ้านเร็ว ทุกครั้งแหละ จริงๆนางอยากอยากกลับบ้านเร็วทุกวันแหละคิดถึงเมีย นางบอกไปทำงานทุกวัน นี่ทุกคนกบจะบอกว่าการบอกรักกันบอกคิดถึงกันน่ะ มันเป็นเรื่องที่ดีนะแต่แต่กบอะก็พูดไปอย่างนั้นแหละ คิดถึงอะไรเพิ่งจะออกไป แต่จริงๆอ่ะเราเป็นผู้หญิงอ่ะเราก็รู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่สามีบอกว่าคิดถึงนะ รักนะ แค่ออกไปทำงานไม่ถึงชั่วโมงก็บอกว่าคิดถึงเมีย ความรู้สึกของคนเป็นเมียก็รู้สึกดีแหละ แต่แบบ แต่ก็แกล้งแบบแกล้งพูดแบบว่าแหวะแหวะอะไรเนี่ยกลับมากบกลับมา กลับมากลับมาเรื่องเดิม เสร็จปุ๊บ นางก็กินปกตินางจะเป็นคนกินข้าวเยอะสามีกบอ่ะนางจะเป็นคน enjoy กับการกินข้าวมากทุกคนเมื่อวานเนี้ยนางกินข้าวไปกบตักข้าวมาปกติก็จานหนึ่งนางก็จะกินไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ของจานข้าวในจานกบก็แอบสังเกตว่าโอเคมันไม่โอเคหรอพะโล้มันไม่อร่อยหรอ นางก็ถึงพูดออกมาปกติสามีของกบนะนางจะเป็นคนที่ถ้าไม่สุดนางจะไม่พูดถ้าไม่สุดนางจะไม่ไม่แสดงอาการออกมาอะไรให้เห็นหรอกคือนางจะเป็นคนแบบนี้นางเป็นคนเก็บอาการได้ดีมากจริงเสร็จปุ๊บนางก็บอกว่าที่รักเขาบอกว่าเขารู้สึกว่ามันมันมันเลี่ยนหนูก็บอกที่รักก็กินอ่าผักกาดดองสิเขาก็เขาก็ตัดเลี่ยนแหละเขาก็ไม่เข้าใจเขาว่าเลี่ยนคืออะไรหนูบอกกินมันมันก็เอาเปรี้ยวๆมาใส่อ๋อโอเคแต่เขาก็รู้สึกว่าเขาเขาอายุเขาบอกว่าเขาอายุมากแล้วเขาไม่อยากกินอาหารเลี่ยนๆหนูก็บอกแล้วไงทีนี้ยังดีเมื่อวานมันมีผัดผักรวมเลยค่ะทุกคนกบผัดบรอกโคลีกุ้งกะหล่ำแครอทเห็ดนะคะผัดผักรวมแล้วก็ใส่กุ้งเนาะก็ยังดีที่มีผัดผักรวมก็เขาก็กินผัดผักรวมจากเนี้ยหนูก็บอกหนูก็เน้นย้ำนะคะว่าหนูก็หนูหนูก็เน้นย้ำบอกเขาว่าต่อไปเนี่ยถ้าเธอบอกว่าเธอโอเคเธอก็จะได้กินเมนูนั้นแต่ถ้าเธอเลือกที่จะบอกว่าโอมันก็โอเคนะแต่ไม่ต้องกินทุกวันหรือว่ามันไม่โอเคเพราะว่าอะไรรู้ไหมเราอ่ะเราเป็นผู้หญิงเนาะเราเป็นแม่บ้านถ้าสามีเห็นสามีกินเราก็มีความคนเป็นแม่บ้านทำอาหารเนี่ยพอเราเห็นสามีของเรากินอาหารอร่อยเราก็มีความสุขถูกไหมแต่เมื่อวานเราเห็นแบบเออก็สงสารนางแหละบทเรียนของเขาแหละการอยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะต้องเอ่อต้องบอกอืมต้องบอกต้องพูดต้องต้องต้องชอบไม่ชอบพูดไปเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมคนอีกบางครั้งคนตรงข้ามน่ะเขาอาจจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจถ้าเราไม่พูดยิ่งไม่เข้าใจยิ่งอยู่ด้วยกันนานยิ่งต้องพูดเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันต้องต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนานถ้าคุณไม่พูดคุณจะต้องกินอาหารเหมือนที่ถึงแม้คุณไม่ชอบแต่คุณกินเพราะคุณรักเมียคุณคุณก็จะต้องกินอาหารเมนูนั้นไปเรื่อยๆคุณสามีทุกๆคนขา <laughs> คุณสามีทุกๆบ้านพูดไปเถอะค่ะภรรยาไม่เสียใจหรอกไม่คนเป็นเมียจะไม่เสียใจเลยไม่เสียใจแต่ถ้าคนเป็นเมียหรือภรรยาเนี่ยทำอาหารให้คุณสามีกินแล้วคุณสามีกินน้อยหรือว่าคุณสามีไม่อร่อยนั่นแหละเขาจะเสียใจนะคะทุกคนนะคะผู้ชายทั้งหลายคุณพ่อบ้านทั้งหลายถ้าเราอยากให้เมียมีความสุขเราบอกไปเลยเราชอบอันนี้เราอยากกินอันนี้เอออาหารนี้มันเค็มไปนะอันนี้มันเปรี้ยวไปนะเราสามารถบอกกันได้เพราะเราเป็นผัวเมียกันเนาะทุกคนอะไรอ่ะทำไมวกมาเรื่องนี้
ละคร ละครเกี่ยวเราเรื่องละครสิ
อืมทุกคนที่รัก จะโยงให้เมียพูดเรื่อง การเมืองอยู่นั่นแหละไม่เอา เราจะไม่พูดเรื่องการเมืองนะคะทุกคน
เอาละครใส่ละครเฉย
อร่อยอะทุกคนอะไรวันนี้ชวนกินพิซซ่า กบก็ส่วนมากกบก็จะ มาเล่าส่วนมากกบก็ชีวิตชีวิตแม่บ้านของกบนะไม่ได้ไปไหนถึงแม้ว่าจะไปไหนก็ไปนิดๆหน่อยๆส่วนมากก็จะเอาชีวิตของของกบเนี่ยมาเล่าสู่กันฟัง <laughs> โอเค มาบ๊ายบายเพื่อนหน่อย นางไปชิ้นที่สองแล้วนะ กบอะมัวแต่พูด ทางนี้เนี่ย ขอบคุณนะคะทุกคนที่รับชม <laughs> บ๊ายบาย
อืมอ๋อระบาย
ทุกคนนะคะ mini heart ค่ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะทุกคนมากินพิซซ่าด้วยกันนะคะ